สปก.อำเภอปะคำนะคะ พืชหลักของเราก็จะเป็นข้าว พื้นที่การปลูกข้าวของเราจะมีพื้นที่ในเขตชลประทานเกือบ 50% นะคะ แล้วก็ ปีนี้เราสามารถทำนาปังได้ค่อนข้างเต็มพื้นที่นะคะ ปัญหาที่เราเจอในการปลูกข้าวก็คือว่า เมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็ดินที่ค่อนข้างที่จะมีความเสื่อมโทรมนะคะ วันนี้เราก็เลยได้จัดงาน Field Day เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อไปปรับแก้ปัญหาในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรเองนะคะ วันนี้ฐานเรียนรู้ของเราก็มีทั้งหมด 4 ฐานเรียนรู้ ซึ่งได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาที่ดิน ศูนย์ข้าวนะคะ แล้วก็สดปช แล้วก็สจช ในพื้นที่ นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันเพ็ญดันกลาง เป็นประธานสพกระดับอำเภอปะคำ ซึ่งศูนย์หลักจะตั้งอยู่ที่ หมู่ 9 ตอนใต้พัฒนา ตำบลหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และมีเครือข่ายอยู่ 13 เครือข่าย ซึ่ง ฐานเรียนรู้แต่ละฐานก็ จะมีการลดต้นทุนเพิ่ม รายได้เพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรค่ะ งานของเราก็จะมีการแสดงสินค้า
การเกษตร มาให้พี่น้องได้ดูเทคโนโลยีใหม่ๆสำหรับการฉีดพ่นทั้งจะเป็นไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนหรือว่าสาร
ของเครือข่ายสปก ของแต่ละตำบล สินค้าเด่นหลักๆของแต่ละตำบล
ป้องกันกำจัดโรคและแมลงนะคะ
ซึ่งเป็นเครือข่ายของสปกหลักเรานะคะ
ในพื้นที่
มีอีกของตำบลอีกอื่นๆอีกหลายตำบลค่ะ ซึ่งมีสินค้าให้เลือก ดูเลือกชมเลือกชอบตามใจชอบได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ได้หนึ่งได้ความรู้จากนักวิชาการจากหัวหน้าคณะส่วนงานส่วนราชการกระทรวงเกษตร แล้วก็ได้อะไรเนี่ยกล้าพันธุ์ วิงวง
ดีไหมคะมาโครงการนี้
ดีครับ น่าจะจัดอีก
อยากให้มีอีกไหมคะ
อยากให้จัดทุกเดือนเลยครับ
อยากให้จัดทุกเดือน สิ่งไหนบ้างที่เราจะนำไปปรับเอาความรู้ไปปรับใช้ได้บ้างคะ
ก็มีหนึ่งด้านการเกษตรการปรับปรุงบำรุงดิน การเพาะปลูกพืชผลนำสู่นวัตกรรมทั่วไทยทั่วโลก
ดีค่ะดีได้ความรู้ดีทุกอย่างค่ะได้ความรู้ทุกอย่างเช่นเราเช่นลาก็ทำได้ค่ะ ดีที่มีงานนี้ค่ะ
เป็นไงบ้างที่มาร่วมงาน Field Day ครั้งนี้คะ
ดีดีมากค่ะ เป็นธรรมชาติไม่เคยมี
ถ้าให้คะแนนงานวันนี้เต็ม10ให้กี่คะแนนคะ
งานแรงงาน ให้เต็มเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตกับประกันสังคมมาตรา 40